อะไรนะ
เดี๋ยวไม่ยุ่งเด้ออยู่เพื่อนกูน่ะมาถากเอาวันนี้มาตำเมียง ให้ตำเด็กเก้กินแต่เบิ่งนี่ให้ไล่นี่ซาก
อืม
สากหนูกินครับ
สากโอเค
สากหนูแหน
ไปปิดเถอะแม่
กลับมาเหลือทับนี่ขันเหิงกว่านี้สงสัยสิหมดขันกลับมาท่ากว่านี้หมดแน่นอนจากกันนี่
เหลือแต่เหลือแต่ไอแนวจับอันนั้นน่ะ
นี่
เออ สากหาย
ตำเสียงไทย
หนูนี่สุดยอดมากเลย
จับ
ทางนี้
แล้วก็
บิดทางนี้ก่อน
กุญแจ
น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
บิดคืนมาทางนี้
ฮะ
บิดมาทางนี้ดิจะ
ทางไหนมืออะ
เองบิดรถเองดับรถเองดับไปทางไหน
ใส่กันแล้วพี่น้องใส่กันแล้ว
เออ
นี่เด้อชีวิตจริงผมบ่ได้ขึ้นในคลิปเด็กนี้ชีวิตจริงกันนั่นนี่ล่ะ
มันชื่อบื้อ มันเคยดับมอเตอร์ไซค์อยู่ มันวิดไปทางหน้ามันสิดับอยู่บ่
เอากูอันนั้นมัน
ใน
ห่วยวะนั่นมันมันเป็นมอเตอร์ไซค์เนาะ
ในคลิปมันสร้างภาพ นี่แหละชีวิตจริงมันกูสิแบล็กเมย์มึงวันนี้ล่ะ มาเพื่อแบล็กเมย์วันนี้
เอากับมันบ่แม่นมอเตอร์ไซค์เนาะคนบ่เคยใช้สภาพเลยเนาะ
อย่าให้ข่อยแบกนี่คืนเจ้าสินักกว่าข่อยอีบ่เจ้าหันแม่นึงสิบ่พากันก้าวยุบตำพุงเลยหั่นน่ะเออ เมื่อเพิ่นพิดกันน่ะเบิดเพิ่นสิเกี่ยงกันโลดดอกผู้อยู่ก่อนอยู่หลังน่ะสังเกตรู้จักโลด